โต๊ะกินข้าวสตูดิโอสวัสดีครับ วันนี้เป็นวิดีโอแกะกล่องบำบัดสินค้าเคส iPhone 17 Pro Max ของ aulumu แต่อันนี้เป็นเคส RAPTIC นะครับ ที่ใช้งานอยู่ อันนี้ก็คือใส่ตั้งแต่วันแรกที่ได้เครื่องโทรศัพท์นี้มา ก็ประมาณ 1 อาทิตย์ผ่านมาครับ ซื้อจากร้าน .life ที่สาขาสยามพารากอนนะครับ ซื้อพร้อมมีโปรลดพร้อมเนี่ยครับ ครอบเลนส์ iMOS แล้วก็ฟิล์มหน้าจอ ส่วนลด 20% ซื้อ 3 ชิ้นนะครับ ตรงปุ่ม Camera Bottom มันจะไม่ได้เป็นแบบปิดเป็นแบบเปิดนะครับ โดยรวมก็ลื่นๆครับ เป็น Aramid Fiber นะครับ และก็นี่ครับ แกะกล่องบำบัดวันนี้จากร้าน 425 สาขาแฟชั่นไอส์แลนด์นะครับ ก็มีการ์ดมาให้ การ์ดขอบคุณแล้วก็รายละเอียด การเคลม การอะไรพวกนี้ครับ อยู่ในการ์ดใบนั้น แล้วก็นี่ครับ พระเอกของเราวันนี้ นี่เป็นใบเสร็จ จากร้าน 425 aulumu นะครับ aulumu หรือ aulumu ก็ไม่รู้ แต่น้องพนักงานเขาเรียกว่า aulumu นะครับ ก็ตัว packaging ก็เป็นกระดาษ reuse กระดาษ recycle คล้ายๆถาดใส่ไข่อะครับ ถาดใส่ไข่ไก่อะที่เป็นกระดาษอย่างนั้นอะกระดาษขึ้นรูปธรรมดา เน้น 100% รักโลกนะครับ แบรนด์นี้ ก็คือเน้นวัสดุรีไซเคิล วัสดุย่อยสลายได้ทุกอย่าง มาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ packaging ธรรมดามากๆ ไม่มีอะไรหวือหวาเลย แต่ฟีเจอร์ของเคสนี้หวือหวาพอสมควรนะครับ มีกระดาษปิดมาให้ นี่ครับ ที่เลือกสีขาวเพราะว่าอยากได้ความโดดเด่นในการถือจับ แล้วก็วัสดุ พอเป็นสีขาวแล้วมันดูแบบ ดูล้ำกว่าสีดำอะครับ ก็เลยเลือกสีขาวมา ข้างในก็มีการบุผ้ามานะครับผม เป็นผ้า แล้วก็หนัง การตัดขอบคมกริบ มีปุ่ม Camera Bottom ปิดมาให้นะครับผม มีขอบเงินให้สวยงามมากครับ ปุ่มเป็นแบบปุ่มเงิน สีเงินเงินนะครับ นูนออกมาจากเคส แล้วก็นี่ครับ ตัวครอบเลนส์แบบปิด Protect เยอะมาก เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ คล้ายๆ เป็นวัสดุเดียวกับ น่าจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมคล้ายๆกับตัวเครื่อง iPhone 17 Pro Max นี่แหละครับ ก็เดี๋ยวมาลองใส่กันดู นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับในแพคเกจจิ้ง เน้นรักโลกครับ ไม่ประดิษฐ์อะไรเยอะแยะ ฟุ่มเฟือยไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว พวกเงิน ก็ มาลองประกอบสวมใส่กันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็น magnet ของตัว Rapid นะครับ RAPTIC บางอยู่ครับ ใช้นานได้ แต่ก็จะลื่นๆนิดนึง เวลาเรามือเราเปียกๆอ่ะ อันนี้ผมติดฟิล์มมาแล้วนะครับ ฟิล์มของ 3M แต่ไม่ด้านข้างไม่ได้ติด ก็จากการใส่ เคส RAPTIC ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวเครื่องเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาประกบกันเลยดีกว่าครับ aulumu กับ iPhone 17 Pro Max สี Deep Blue ปกเข้าไปบั๊ว เรียบร้อย เนียนกริบ เนี่ยครับ พอมันเป็นสีขาวแล้วมันดูมันมีแบบ ดูไม่เหมือนเดิม ดู มีมิติมากขึ้นครับ การใช้งาน ตรงปิดเลนส์ขอบอกว่าสวยมาก ดีไซน์เขาล้ำมากๆนะครับผม มันทำให้เราแบบ สนุกกับการใช้งานอะไม่น่าเบื่อแบบเดิมๆ เพลนๆอะไรอย่างเงี้ย ปุ่มเปิมก็วางในตำแหน่งที่ถูกต้องครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง feeling การจับถือนี่คือแบบดีมากๆ และที่สำคัญคือปุ่ม Camera Button ก็คือใช้งานได้ครับ แตะเบาแตะหนัก เนี่ยครับ ใช้งานได้ปกติ อาจจะมีแบบ หน่วงๆบ้างนิดนึง แต่ก็เข้าใจได้ครับ เพราะถือว่า มันเป็น Third Party เนาะไม่ใช่ของ Apple เอง ซึ่งของ Apple เองเนี่ยใช้งานได้ปกติ ดีมาก เหมือนตัวเคสตัว Beat ที่ผมเคยใช้ก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็วัสดุการจับถืออันนี้เป็น หนังวีแกนนะครับ เป็นหนังวีแกน ดีเลยชอบ หรูพรีเมียม เข้ามือสุดๆเนี่ยครับ ปุ่มใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ปุ่ม Camera Button นี้บ่อยสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ปุ่มอื่นๆใช้งานได้ปกติ โดยรวมแล้วพึงพอใจ ทดลอง MagSafe นี่ ลอง MagSafe แล้วแม่เหล็กดีมาก ขอบอก ดูด แรงจริงๆนะครับ แม่เหล็กของเขา อันนี้มาลองต่อกับขาตั้ง Ulanzi นะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ลองกับตัว Wallet ของ Apple เอง เนี่ยครับ มันดูแบบมีอะไรอะ ถ้ามันเป็นสีดำอย่างที่เคยใช้อยู่ มันก็จะดูแบบ เบื่อๆนะครับ ก็เลยอยากลองสีขาว ถึงแม้ว่ามันจะแลกมากับ ความสกปรกแน่นอนแหละ สีเสือ เปื้อนแน่นอน แต่ก็ทำใจได้ครับ ประมาณนี้ครับ แกะกล่องบำบัดวันนี้ ขอบคุณนะครับ